สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ บ้านหนองแปนนะครับตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับวันนี้เราพามา ติดตั้งโรงสีข้าวรุ่น PT 202นะครับ เป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดของเรานะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่บ้านหนองแปนนะครับตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น PT 202นะครับ PT 202นะครับ เดี๋ยวเรา พามาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด มอเตอร์10แรงนะครับ มีการ์ดกันสายพานให้นะครับผม ด้านหลังก็สิเฮ็ดกว้างขึ้นนะครับ มีเนื้อที่สำหรับ การใส่สอยการใส่ประโยชน์นะครับเราสิขึ้นไปเปลี่ยน หินนะครับ ไปบำรุงรักษา ก็ขึ้นไปได้ง่ายนะครับ มีหมองยืนหมองหยังให้สะดวกสบายนะครับ การขึ้นก็บ่ยากนะครับ รุ่นนี้สิมีท่อแกบ2ท่อนะครับท่อแรกข้างพุ่นก็เป็นตัวเป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ตัวนี้ก็คือแยกแกบนะครับเป่าแกบนะครับ แล้วมาเบิ่งด้านหน้ากันพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ก็สิสามารถคัดเข้าที่1ที่2ได้นะครับจะคัดได้ประมาณ 80% นะครับ มีตัวปรับให้จากสีเข้าคัดหรือสีเข้าร่วมเขาสามารถปรับได้นะครับ ถ้าเอาสีเข้าร่วมเขาก็ปรับตัวนี้มาด้านขวานะครับ เขาสิได้ลงช่องเดียวนะครับ หากเขาสีเข้าคัดเขาปรับตัวนี้มาด้านตรงนะครับ เขาออก2ช่องนะครับ แต่เขาไปออกตรงนี้นะครับ กะมองเทเขาอยู่ประมาณเขานะครับ เป็นถาดลอยอย่างซี่หรือว่าสิเป็นหลุมติดกับพื้นเลยก็สามารถสั่งได้นะครับ ในราคาเดียวกันนะครับอยากได้แบบไหนสามารถสั่งได้เลยนะครับ กะเทตรงนี้ขึ้นเสามาเป่าทำความสะอาดขอบเปลือกนะครับ ก็ลงมาล่อน สิ่งเจือปนนะครับขึ้นหัวสีนะครับ ขึ้นไปหัว ปอกแล้วก็ลงมาเป่าอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็ไปหัวขัดขาวนะครับก็สามารถเป็นขาวๆได้เลยนะครับ ก็มาเบิ่งรอบๆกันนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทาไฟนะครับพอดีไฟฟ้าเพิ่นบ่ทันมานะครับไฟบ่มานะครับตั้งโรงสีเสร็จแล้วก็เกือบชั่วโมงนึงแล้วล่ะ นะครับพอดีตั้งเสร็จพอดีนะครับก็ไฟดับไปนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมโทรกันเข้ามานะครับเด้อที่เบอร์โทร 0981282955 นะครับ 0981282955 นะครับคิวต่อไปก็สิไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับรุ่น PT 202 Jumbo นะครับ กับโครงสร้างเดียวกันครับแตกต่างที่หัวสีนะครับเป็นหัวใหญ่กว่านี้นะครับคือรุ่น PT 202 Jumbo นะครับ ตัวนี้ก็สิแตกต่างจากรุ่น PT 202 เวอร์ชัน2565 นะครับ ก็ตอนนี้ปี66ก็เป็นรุ่นนี้นะครับก็สิจัดส่ง พี่น้องลูกหรือท่านใดที่สั่งก็จะได้ลงสีโครงสร้างนี้นะครับ จะมีพื้นที่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีกาดกันสายพานให้นะครับ ก็ส่วนพิเศษขึ้นมากับหลุมนี่เราสามารถเลือกได้ว่าสิเอาเป็น ถาดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นหลุมติดพื้นเลยนะครับก็สามารถโทรเข้ามา เลือกสั่งจองกันได้เลยนะครับ ให้เป็นทางเลือกให้เป็นตัวเลือกหลายๆทางนะครับเนาะ อ่ะย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึงนะครับ 0981282955 นะครับ 0981282955 นะครับ ร้านทยุทธ ตั้งอยู่เลขที่162 นะครับ หมู่ 6 บ้านกุดเสถียรตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตึง เป็นแท่นมอเตอร์นะครับ แท่นมอเตอร์เขาสิเป็นตัวดึงตึงสายพานก็คือใส่ตัวนี้นะครับ ตึงเข้ามานะครับ นี่แหละครับนะครับ ยันเขาก็ย่อนลงนะครับ คือตอนเขาสตาร์ทเครื่องเขาก็สิ ให้มอเตอร์เดินเครื่องเบาก่อนนะครับ ให้พอให้มันได้รอบแล้วนะครับ ค่อยๆดึงสายพานมานะครับ เพื่อบ่ให้มันกระชากช่วงออกโตนะครับ ก็ซอยมอเตอร์เฮา ได้ อย่างดีนะครับ ก็ย้ำเบอร์โทรกันดีทีนึงนะครับ เบอร์โทร 0981282955 นะครับ 0981282955 นะครับอยากได้โทรศัพท์อยากได้ก็โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าหากไฟมาแล้วเฮาก็สิ ได้เดินเครื่องแนะนำการใช้งานให้ลูกค้านะครับแล้วก็สิมาถ่ายเป็นวิดีโอให้เบิ่งกันอีกทีหนึงเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่ตามนะครับ สวัสดีครับ